สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องชอบแหลก แต่ตอนนี้เราอยู่ในรายการ ASMR พาเพลินตอนนี้เราอยู่ในหน้าของทุเรียนนะ แต่วันนี้ผมจะมากินทุเรียนหมอนทองอบกรอบครับผม หอมอ่ะ อาจจะหอมไม่เท่าทุเรียนสดๆนะ แต่ก็น่ากิน สีเหลืองน่ากินเลยปะกินกันเลยดีกว่า ปะเหมือนทุเรียนสด แต่กรอบ ปะจัดไป จัดไป ดีจัดเลย อืม อืม มันจับไม่ค่อยติด ฟินมากเลย ติดฟันด้วย จบไปแล้วนะครับสำหรับ ASMR พาเพลินของเราเป็นไงกันบ้างครับเสียงมันน่ากินแต่อยากให้มันได้กินด้วยเราจะได้แบบมีอรรถรสด้วยกันก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย